สวัสดีท่านผู้ชม พบกันอีกครั้งนะครับ ทางช่องเล่าเรื่องผีนะท่านผู้ชมเนาะ สวยไหมท่านผู้ชมภาพที่อยู่เบื้องหน้าของท่านผู้ชมในขณะนี้เนาะ ตัวโบสถ์สวยจริงนะท่านผู้ชม อากาศเย็นนะท่านผู้ชมเนาะยิ่งสายยิ่งเย็นยิ่งหนาวนะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาขอตัวเลขกับแม่ตะเคียนทองนะท่านผู้ชมเนาะ สำหรับคนที่อยู่ดูอยู่ก็อย่าตกใจนะท่านผู้ชมนะเพราะว่าแอดมินเพิ่งเปลี่ยนชื่อช่องเนาะ จากช่องคนส่องเลขมาเป็นชื่อช่อง เล่าเรื่องผีนะท่านผู้ชม เดี๋ยวมาขอตัวเลขกับแม่ตะเคียนทองกันดีกว่าเนาะท่านผู้ชมเนาะสำหรับในวันนี้เนาะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาขอตัวเลขกับแม่ตะเคียนทองกันเลยดีกว่านะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวมาดูซิว่าวันนี้แม่ตะเคียนทองจะให้ตัวเลขเราตัวไหนนะท่านผู้ชม ก็มาดูด้วยกันเนาะ ว่าจะมีตัวเลขตัวไหนนะท่านผู้ชม สำหรับในวันนี้นะท่านผู้ชมเนาะ แต่แอดมินก็จะเทแป้งก่อนนะท่านผู้ชม เราจะได้มาขอตัวเลขด้วยกันนะท่านผู้ชมเนาะ อากาศก็เย็นนะท่านผู้ชมเนาะวันนี้นะ ขออนุญาตนะแม่ เรารูปก่อนนะท่านผู้ชมเนาะแต่ไม่ต้องดูมือแอดมินหรอก <laughs> เพราะหน้าหนาวมามือก็แตกนะท่านผู้ชม ก็เลยไม่อยากให้ดูมือนะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวมาดูด้วยกันนะท่านผู้ชมว่าตัวเลขเราจะเห็นตัวไหนนะท่านผู้ชมเนาะ อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะท่านผู้ชมถ้าเห็นตัวไหนเนาะ เดี๋ยวมาดูด้วยกันว่าวันนี้ตัวเลข ที่แม่ตะเคียนทองจะให้จะเห็นเป็นตัวไหนนะท่านผู้ชม อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะท่านผู้ชมเนาะ หากใครเห็นตัวเลขตัวไหนนะท่านผู้ชม ขอให้เฮงขอให้ปังนะท่านผู้ชมเนาะสำหรับคลิปนี้นะ เดี๋ยวนะท่านผู้ชมตัวเลขอยู่ตรงนี้นะท่านผู้ชม มองไปเห็นเลข ทำไมตัวเลขเรียงกันเลยท่านผู้ชมสามสี่ห้าเลยนะท่านผู้ชมเนาะ สามสี่ห้าเห็นไหมท่านผู้ชมเห็นเหมือนกันหรือเปล่าท่านผู้ชม สามสี่ห้าหรือห้าสี่ห้าเนี่ยท่านผู้ชมเนาะเลขสาม เลขสามกับเลขห้าเหมือนตัวเดียวกันอย่างไรท่านผู้ชมแต่บางทีก็เหมือนเลขสามบางทีก็เหมือนเลข ตรงนี้นะท่านผู้ชมเนาะเห็นไหม สามสี่ห้าหรือห้าสี่ห้านะท่านผู้ชม สามสี่ห้าหรือห้าสี่ห้านะท่านผู้ชมเนาะ จับตัวเลขตัดตัวเลขซื้อนะท่านผู้ชมเนาะ สามสี่สี่สามสี่ห้าห้าสี่นะท่านผู้ชม สามสี่ห้านะท่านผู้ชมเนาะ หรือจะเป็นห้าสี่ห้านะท่านผู้ชม ตัวเลขก้ำกึ่งนะท่านผู้ชมเนาะ สามสี่ห้าหรือห้าสี่ห้านะท่านผู้ชมตัดตัวเลขซื้อด้วยนะครับ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดแชร์ทางช่องของเรา พบกันบนช่องเล่าเรื่องผีสำหรับคลิปนี้ลงจะบอกท่านผู้ชมว่าสวัสดีครับ นี่นะท่านผู้ชมเมื่อสักครู่นี้แอดมินกำลังถ่ายทำอยู่นะท่านผู้ชมจู่ๆก็มีเสียงแตรรถคันนี้นะท่านผู้ชม ที่ดังขึ้นมานะท่านผู้ชมเนาะ แอดมินก็ตกใจนะท่านผู้ชมเมื่อกี้เพราะว่า จู่ๆรถคันนี้ก็ดังขึ้นมานะเสียงแตรนะท่านผู้ชมจู่ๆก็ดังขึ้นมานะท่านผู้ชมเนาะอาจจะเป็นตัวเลขที่ท่านผู้ชม ชื่นชอบก็ได้นะท่านผู้ชมเนาะเก้าศูนย์หกหนึ่งเก็บไปพิจารณา ในงวดนี้ด้วยนะท่านผู้ชมเนาะ จู่ๆก็ดังเองขึ้นมาเลยนะท่านผู้ชมนี่คือตัวเลขนะท่านผู้ชม ที่จู่ๆก็ดังขึ้นมานะท่านผู้ชมเนาะสำหรับ ป้ายทะเบียนรถคันนี้นะท่านผู้ชมก็เก็บไปพิจารณากันไว้ด้วยในงวดประจำวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองห้าหกสี่ นะท่านผู้ชมสำหรับตัวเลขเนาะ ป้ายทะเบียน เก้าศูนย์หกหนึ่ง นะท่านผู้ชมเนาะ คุณกำลังอยู่กับเราบนช่อง เล่าเรื่องผีนะท่านผู้ชมสำหรับช่องของเราเนาะ ที่เราเปลี่ยนชื่อมานะท่านผู้ชม ก็เป็นตัวเลขสวยๆนะครับเป็นเลขทะเบียนที่รถคันนี้จู่ๆก็เสียงดังขึ้นมานะท่านผู้ชม ก็อย่าลืมเก็บไปพิจารณากันไว้ด้วยนะท่านผู้ชมนะสำหรับ ป้ายทะเบียนรถคันนี้นะท่านผู้ชมขณะที่แอดมินถ่ายทำอยู่ตรงแม่ตะเคียนทองนะท่านผู้ชมจู่ๆก็มีเสียงดังขึ้นมาจากรถคันนี้เป็นการบีบแตรนะท่านผู้ชม เก็บไปพิจารณากันไว้ด้วยในงวดประจำวันที่สิบเจ็ด มกราคม สองห้าหกสี่นะท่านผู้ชมนะ สำหรับตัวเลขหรือป้ายทะเบียนรถคันนี้นั่นเองนะท่านผู้ชมก็อย่าลืมเก็บไปพิจารณากันไว้ด้วยนะท่านผู้ชม หากชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้เราด้วยนะท่านผู้ชมนะสำหรับป้ายทะเบียนเดี๋ยวแอดมินจะถ่ายให้ดูอีกรอบนึงนะท่านผู้ชม สำหรับตัวเลขตรงนี้นะท่านผู้ชมเนาะ ก็เป็นป้ายทะเบียนรถคันนี้นะท่านผู้ชมที่แอดมินถ่ายทำอยู่ก็จู่ๆก็มีเสียงแตร ดังขึ้นมาเองเลยนะท่านผู้ชม ก็อย่าลืมดูนะท่านผู้ชมนะเก็บไปพิจารณาในงวดนี้ด้วยนะท่านผู้ชมนะเพราะว่าจู่ๆเสียงแตรก็ดังขึ้นมาทันทีเลยนะท่านผู้ชมที่แอดมิน มอง มองดูมองหารถนะท่านผู้ชมก็เป็นรถคันนี้ที่เสียงแตรดังขึ้นมานะท่านผู้ชมเนาะก็เก็บไปพิจารณากันไว้ด้วยนะท่านผู้ชมเนาะ ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้เราด้วยนะท่านผู้ชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะท่านผู้ชมนะสำหรับในคลิปคลิปนี้เนาะ
ไม่เคยดังสักทีมันเพิ่งดังผมคิดว่าคันอื่นดัง
ไม่ตอนแรกผมถ่ายอยู่แล้วผมถ่ายจบพอดีเลยแล้วก็จู่ๆมันก็ดังขึ้นมาเนาะ
ครับผมคิดว่ามีรถอีกคันนึงผมเดินเอ้า
ประตูเขาก็ปิดแล้วไอ้กุญแจเขาก็ล็อกมาจากตลาดเมื่อกี้นะจอดแป๊บเดียว
ก็นั่นแหละผมก็เลยมองดูเอ้ามันก็ไม่มีรถใครก็มีรถคันนี้เองก็เสียงดังจากรถคันนี้นะ
บ่
นึกว่ารถคันอื่นนะเมื่อกี้นะไม่ได้สนใจน่ะ
ผมก็ แล่นออกมาเบิ่งอ๋อรถที่ยังว่าดังอยู่
อืม รถคันนี้แหละดังเมื่อกี้นะผมมองมาก็เห็นเลย
เจ้าของดัง แต่ซื้อมาไม่เคยดังเองแบบนี้หรอก
อืม จู่ๆก็ดังขึ้นมาเนาะ
ใส่เรียกอีออกอีหลีพ่อ
<laughs> มีนะพอจู่ๆรถดังขึ้นมามันก็ออกจริงๆนะ
บ่
ครับ
ต้องออกต้องซื้อแล้วเนาะรอบนี้เนาะ
ต้องซื้อต้องซื้อลองซื้อดูเผื่อมีโชคมีลาภเนาะ
อุ้ยยังอยุ่ซื้อๆกระดังเว้ยรถกระได
อืม
ไม่เคยเปลี่ยนก็เปลี่ยนที่นี่
แต่เมื่อคืนเขาก็ฟันเกี่ยวกับรถอยู่
ก็นี่ฟันเกี้ยวอยู่
เมื่อคืนฟันเกี่ยวเออฟันเกี่ยวเมื่อคืนน่ะ
ฝันเกี่ยวรถคันนี้บ่ ฝันว่ายังไงครับ
ตอนนั้น ซื้อของเตรียมไทยแล้วถอย ไปชน ไปชนนั่นแล้วของมันตกรถหมดเลย
ของ
ก็เลย
ของร่วงออกมาจากรถหมดเลย
อืมของออกจากไทยน่ะ
อืม
บ่คิดว่ามันจะไม่เกียร์เตะดังอีกเทื่อนึงอีก
นึกว่าเสียงรถใครเนี่ยเอาใครมาเปิดเตรอยู่นี่
นี่นะท่านผู้ชมเนาะเมื่อคืนเข้าฝันนะท่านผู้ชมเจ้าของรถเข้าฝันเนาะ ว่าเขาขนของมาแล้วรถ ของที่อยู่ท้ายรถก็หล่นลงมานะท่านผู้ชมก็เก็บไปพิจารณาในงวดนี้นะท่านผู้ชมเนาะ สำหรับตัวเลขสวยๆกับป้ายทะเบียนรถของเขานะท่านผู้ชม ก็อย่าลืมนะครับท่านผู้ชมนะสำหรับป้ายทะเบียนรถคันนี้นะท่านผู้ชมก็ เก็บไปพิจารณากันไว้ด้วยนะท่านผู้ชมสำหรับทะเบียนรถคันนี้เนาะ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดแชร์ทางช่องของเรานะครับพบกันบนช่อง เล่าเรื่องผีนะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้คงบอกท่านผู้ชมว่าสวัสดีครับ